สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sumhowpakin จ้ามื้อนี้พบพอกับนางหลาด้วยจ้าเด้อ มื้อโอ้ยเป็นจังได๋พี่น้องปองป่ายสุขุสุคน ช่วงนี้นางหลาบ่ค่อยมีเวลานะจ๊ะ เลยห่างหายจากการอัดคลิปไปหลายมื้อเนาะ มื้อนี้นางหลาเลยกลับมานะจ๊ะตาม อ่ากลับมาทำคลิป เนื่องจากของบ่มีเวลานะจ๊ะวันนี้ มื้อนี้นางหลาได้หยังมาสู่พี่น้องปองป่ายสุขุสุคนกินมื้อนี้นางหลาได้ของแบบ ที่นางหลาอยากกินมานานแล้วนะจ๊ะเป็นปู อ่าหิมะหรือปูชวยนะจ๊ะ เดี๋ยวปูปูแดงหิมะนะจ๊ะ มาจ้ะแล้วก็มีอีกเนาะมีหอยนางรมจ้ะหอยนางรมแกะแล้วนะจ๊ะกับจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆจ้ะ อืม เวลาก็ยากเนาะเป็นจังไดพี่น้องป้องป่ายสบายดีสุขุสุคนมาจ้ามื้อนี้ ทางพี่ก็หนาวด้วยจ้ะทางพี่ก็หนาวเห็นเห็นแต่งตัวจังซี่บ่แม่นว่าไปเฮ็ดงานออฟฟิศนะจ๊ะบ่แม่นจ้ะ ไปข้างนอกมาไปธุระมา ไปธุระมาแล้วก็ แวะไปตลาดแป๊บหนึ่ง ไปซื้อของเข้าบ้านนำนะจ๊ะซื้อกับข้าวกับน้ำนะจ๊ะนะพี่น้อง โอ้ยกินฮอกันเลยจ้ะ มาจ้ะมาจ้ะกินน้ำกันจ้ะพี่น้องก่อนจะมากินน้ำกันนะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นั่งคลิปต่อๆไปด้วยจ้ะพี่น้อง วันนี้นั่งนั่งหลาอะไรกับข้าวแบบแซ่บนั่งหลาอยากกินแห้งจ้ะพี่น้องมื้อนี้ นั่งหลาหนึ่งปูแดงจ้ะจ้ะมื้อนี้ แล้วก็ มีกิมจิใส่กระปุกมา หั่นไว้จ้ะ มาจ้ะมาหน่ามาจ้ะพี่น้องกินน้ำกันมาไว้ไว้ กินกิมจิก่อน อืม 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 แซ่บ มาจ้ะกินมากันจ้ะ ผักมันเนี่ยก็มีแค่ผักกาดขาวกับสลัดจ้ะแบบผักรวมๆเนาะ มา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 อืม โอ้ อืมปูแดงจ้ะอืม อืม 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 น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้อง อืม หวานแซ่บจ้ะ โอ้โห แยกก่อนเด้อ อืม เบิกมันปู อืม อืมพี่น้องเบิกมันปู โอ้ย หล่น อืม ฮะ เบิกมันโอ้ยอ่าหล่นอีกแล้ว อืมมันปูจะพี่น้อง หล่นไปแล้ว จิ้ม อืม อืม อุ้ยอุ้ย ขาปูคล้องสายไหม ซื้อตัวน้อยมานะจ๊ะไม่ได้ซื้อตัวใหญ่มา เนื้อมันน้อยๆหรอก ไม่ได้ซื้อตัวใหญ่มา อืม เปลี่ยนท่านั่งกันจะพี่น้องเซฟ อืม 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 เนื้อปู หวานหวาน อืม หอยนางรมสดๆจ้ะพี่น้อง จิ้มซีฟู้ดราดอืม อืม อืม หวาน หวานอีหลีพี่น้อง อืม อืม จิ้มซีฟู้ดกับ อยากเผ็ดๆเลยจ้ะพี่น้อง อืม เนื้อปูจะเห็นป่ะเนื้อปู จิ้มจิ้มฟู้ด อืม เซฟ อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บกินกับกิมจิป่ะเนี่ย กิมจิ อืม อืม หอยนางรม เน้นๆจ้ะ ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ อืมตามน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ อืม อืม หวาน <coughs> โอ้โหมันปู อืม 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 อ่า อืม โอ้ยอร่อย อืม มันปูไหมคะมันปูอืม น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่หน่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกแห้งนะจ๊ะแซ่บๆ อืม อืม นัว หอยแมงหอยนางรม ตัวใหญ่ๆจุกๆเลยจ้ะ จิ้มจิ้มซีฟู้ด อืม อืม สวยๆจ้ะพี่น้อง โอ้โหเนื้อปู จิ้ม <coughs> อืม อือหือ อืม มันปูเนื้อปู นัว อืม เนื้อปูหวานหวานจ้ะพี่น้อง จิ้มจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆ อืม อืม หอยแมงภู่หอยแมงภู่อะหอยแมงภู่อีกแล้ว หอยนางรมหวานๆมึงพู มึงหอยนางรม ตัวบักใหญ่ คำโตๆจุกๆเห็นบ่ จิ้มซีฟู้ด แซ่บๆ อืม อืมอร่อย สดมาก อืม อืม จะหักครึ่งก่อน อืม อุ้ย อืมแซ่บ นี่ นี่ไปจ้ะ จิ้ม เผ็ด โอ้ย โอ้ย คัดจมูกพี่น้อง อืม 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 คัดจมูกอากาศมันเย็น โอ้ยแซ่บ โอ้โห ป้าหัวมันปู โอ้ยแซ่บ น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ คลุกข้าวสวยร้อนๆเนาะ อืม อืม โอ้ยแซ่บ หอยนางรม จุกจุก โอ้จิ้มก่อน เผ็ด อืม อืม แซ่บ มันพี่น้อง แซ่บนัว ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ อืม อืม คันจมูก อืม ลูกไปเอาคอมันจะพี่น้องรุดไปเมื่อกี้ดิ อุ้ย <coughs> แต่เสื้อเบิด อืม จูบมาด้วยพี่น้องได้จูบเอา อืม เนื้อปู อืม อืม บอกคำเดียวว่า แซ่บ แซ่บหลี อืม มันปู หอยแมงหอยนางรมนะจ๊ะ อืม โห เนื้อปู <coughs> มันปู สวยๆแล้วจ้ะ อืม อืม แซ่บ อืม โอ้ยคัดจมูก <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย คันจมูกพี่น้องโทษเด้ออาจจะมีจามหลายบาท แซ่บ อืม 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 โอ้ย อืม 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 แซ่บๆเลยพี่น้อง อืม อืมอร่อย อืม อิ่มพี่น้อง อิ่มค่ะอิ่มแน่จ้ะ โอ้ยแซ่บ แล้วปูอยู่โตหนึ่งหนึ่งมาสี่โต หอยนางรมยังเหลือ เอาไว้กินมื้ออื่นต่อ โอ้ยแซ่บ โอ้ยเผ็ด โอ้ยพี่น้องปอไปเผ็ดขนาดเลย โอ้ยเผ็ด ผู้ใดมาคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นั่นด้วยจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้หน้าให้คลิปต่อๆไปด้วยจ้าพี่น้อง มื้อนี้นางหลาก็ขอตัวลาไปก่อนด้วยจ้าเอาไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ด้วยจ้าเด้อบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ